สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาท้าทายความรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษของคุณ มาลองดูสิว่าคุณจะตอบได้กี่ข้อมาเริ่มกันเลย
Energy, energy.
แปลว่าอะไร A ชิป B อาหาร C ยอมแพ้ D พลังงาน คำตอบที่ถูกต้องคือ D พลังงาน
Bear, bear.
แปลว่าอะไร A จม B ไอระเหย C เกือบ D เปลือย คำตอบที่ถูกต้องคือ D เปลือย
Outspoken, outspoken.
แปลว่าอะไร A ยานพาหนะ B ผีเสื้อ C มีส่วนร่วม D พูดตรงไปตรงมา คำตอบที่ถูกต้องคือ D พูดตรงไปตรงมา
Majority, majority.
แปลว่าอะไร A ส่วนใหญ่ B ยกเครื่อง C สารภาพ D ที่ คำตอบที่ถูกต้องคือ A ส่วนใหญ่
Plain, plain.
แปลว่าอะไร A ธรรมดา B พยายาม C การคว่ำบาตร D เลียนแบบ คำตอบที่ถูกต้องคือ A ธรรมดา
Consistent, consistent.
แปลว่าอะไร A หมอก B สม่ำเสมอ C บีบ D ทุ่น คำตอบที่ถูกต้องคือ B สม่ำเสมอ
Small, small.
แปลว่าอะไร A เปลวไฟ B ผ่อนคลาย C ขยัน D เล็ก คำตอบที่ถูกต้องคือ D เล็ก
Taboo, taboo.
แปลว่าอะไร A ความต้องการ B ข้อห้าม C แต่งเพลง D คุณสมบัติ คำตอบที่ถูกต้องคือ B ข้อห้าม
Impress, impress.
แปลว่าอะไร A ผีเสื้อ B ประทับใจ C วิญญาณ D ด้านล่าง คำตอบที่ถูกต้องคือ B ประทับใจ
Release, release.
แปลว่าอะไร A ตำนาน B การทำงาน C คำตัดสิน D ปล่อย คำตอบที่ถูกต้องคือ D ปล่อย
Prescribe, prescribe.
แปลว่าอะไร A หมวดหมู่ B กำหนด C คงอยู่ D หญ้า คำตอบที่ถูกต้องคือ B กำหนด
Scold, scold.
แปลว่าอะไร A ความสูง B ดุ C เชื่อมั่น D แทน คำตอบที่ถูกต้องคือ B ดุ
Massage, massage.
แปลว่าอะไร A นวด B ความลึกลับ C ปลุก D กรณี คำตอบที่ถูกต้องคือ A นวด
Deter, deter.
แปลว่าอะไร A ยับยั้ง B เคลื่อนไหว C กระตือรือร้น D กระสุนปืน คำตอบที่ถูกต้องคือ A ยับยั้ง
Provide, provide.
แปลว่าอะไร A การลาดตระเวน B จัดเตรียม C ระบบ D ต่างชาติ คำตอบที่ถูกต้องคือ B จัดเตรียม
Frank, Frank.
แปลว่าอะไร A ของเหลว B เชื่อฟัง C รับรู้ D ตรงไปตรงมา คำตอบที่ถูกต้องคือ D ตรงไปตรงมา
Vase, vase.
แปลว่าอะไร A เลือนหายไป B ทำอาหาร C แจกัน D ฉลาม คำตอบที่ถูกต้องคือ C แจกัน
Water, water.
แปลว่าอะไร A เปลี่ยนแปลง B ออกไป C น้ำ D ลอบสังหาร คำตอบที่ถูกต้องคือ C น้ำ
Move, move.
แปลว่าอะไร A พยายาม B เคลื่อนไหว C ไม่มีที่ไหนเลย D จำเป็น คำตอบที่ถูกต้องคือ B เคลื่อนไหว
Discount, discount.
แปลว่าอะไร A เป็นพิษ B สามคน C พร้อม D การลดราคา คำตอบที่ถูกต้องคือ D การลดราคา
เป็นยังไงบ้างคะ ตอบได้กี่ข้อกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะคะ